ทีมกัมพูชาใส่ร้ายประเทศไทยบนเวทียูเนสโกว่าทำเขาพระวิหารพัง แม้จะเป็นเรื่องโกหกแต่ก็ถูกใช้โจมตีประเทศไทยอยู่ตลอด วัดภูม่านฟ้าที่พวกเขาเคยออกเอกสารอนุญาตให้ประเทศไทยสร้างเลียนแบบศิลปะขอมได้ ก็ยังถูกใช้โจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนเวทีระดับโลก แต่ทางกลับกันประเทศไทยถูกคุกคามทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นเรื่องจริง 100% มีทั้งหลักฐานและการกระทำซึ่งหน้าที่แตงหวานซิตี้คุกคาม เคลม และใช้ศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยโดยไม่ให้เครดิตประเทศไทยเลย แต่ทีมไทยแลนด์กลับไม่เคยมีถ้อยแถลงที่ชัดเจนออกมาบนเวทีนานาชาติเลย กลายเป็นว่าเรื่องโกหกได้โอกาสไล่บี้ไทยแลนด์ แต่เรื่องราวที่แท้จริงกลับไม่ได้ถูกหยิบยกเอาไปใช้งานเพื่อปกป้องประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมด้านแฟชั่น หัตถศิลป์ หัตถกรรม หรือแม้แต่ปราสาทโบราณก็ตาม Statement ที่จริงใจหนักแน่นเพื่อวัฒนธรรมไทยสักครั้ง ต้องรออีกนานแค่ไหนคะ ถึงกระทรวงจะกล้าลุกขึ้นมาปกป้องอัตลักษณ์และศักดิ์ศรีของวัฒนธรรมไทย อย่างจริงจังในระดับนโยบายและสากล มั่นใจนะคะว่าคนไทยไม่ได้คาดหวังกับยูเนสโกขนาดนั้น เพราะเขาไม่ใช่องค์กรของประเทศไทย เราคาดหวังเจ้าหน้าที่ของเราเองต่างหากที่จะมีบทบาทในเวทีโลกมากกว่านี้ หรือเบื้องหลังของรัฐบาลไทยที่ต้องยอมกัมพูชาตลอดมา คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่ทำให้กล้ามีปากมีเสียง จนไม่กล้าใช้ความจริงงัดคำโกหกแบบตาต่อตาฟันต่อฟันสักที